สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนผมพีมนะครับ ในคลิปนี้ผมก็มี การ์ดอยู่2ใบจะมาทดสอบให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่า ถ้าอาชีพอย่าง Shadow Chaser เรามาใส่แล้วเนี่ยมันจะ เห็นผลอะไรยังไงบ้างดีไหมที่จะซื้อมาใช้นะครับแล้วผมก็จะส่องราคาให้ดูด้วยนะว่าตอนนี้มันราคาประมาณไหน ซึ่งการ์ดใบแรกนี่ก็คือนี่ใบนี้เลย Salamander ใส่กับผ้าคลุมเนาะซึ่งเป็นการ์ดที่ หลายๆคนก็น่าจะมีแล้วเนาะแล้วก็รู้ซึ้งถึงความสามารถของมันเป็นอย่างดีนะก็คือเพิ่มความแรง Meteor Storm นะครับ 40% ซึ่งก็ เป็นเวทหลักที่ส่วนใหญ่เราเอามาใช้เก็บเลเวลกันเนาะสำหรับการ์ด Salamander ใบนี้ อันนี้ก็คือคุณสมบัติของการ์ด Salamander นะครับMeteor Storm 40% มาดูที่การ์ดอีกใบนะครับอันนี้ใส่กับเสื้อนะครับ อันนี้คุณสมบัติมันก็คือเพิ่ม M Attack 5% นะครับชื่อ monster คือนี่ครับ Agav อันนี้ อยู่ในดันลาเชลนะครับแต่ก็คือค่อนข้างโหดนะในแบบนี้ก็คือคนไม่ค่อยไปกันนะเพราะว่ามันเป็นมอนสายเวทนะครับ ถ้าไปสู้กับมันเนี่ยคือมันจะค่อนข้างเปลืองยาหน่อยนึงนะเพราะว่ามอนในแบบนั้นมันเวทเยอะมาก ต้องใส่เสื้อธาตุลมไปนะถ้าเกิดใครจะไปล่าแบบนี้ เพราะว่ามันไม่ได้มีแค่มอนตัวนี้ตัวเดียวนะมันก็มีตัวอื่นที่มันโหดๆอีก คร่าวๆว่าประมาณนี้นะก็คือการ์ดใบเนี้ย เพิ่ม M Attack 5% นะครับแต่ถ้าเกิดเป็น mage ก็คือจะได้ SP ด้วยแต่ อันนี้ก็เป็นอาชีพ Shadow Chaser เนาะ โดยวิธีการทดสอบของผมในคลิปนี้ก็คือผมจะ ไม่ใส่อาวุธนะครับเพราะว่า ถ้าไม่ใส่อาวุธอะ damage มันจะคงที่นะครับทำให้เรา เห็น damage ได้ชัดขึ้นนะว่ามันเพิ่มขึ้นประมาณไหน อันนี้ก็คือวิธีการทดสอบของผมนะเดี๋ยวกดให้ดูนะครับปึ๊บ ก็คือจะเป็นตัวเปล่าแล้วก็มีแบบใส่ Salamander อย่างเดียวใส่การ์ด Agav อย่างเดียวแล้วก็ใส่ทั้ง2อย่างรวมกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า มันจะ เห็นผลประมาณไหนนะครับเดี๋ยวเริ่มแรกผมก็ขออนุญาตเป็นตัวเปล่าก่อนนะครับ โดยเวทที่จะใช้ก็คือเป็น Shadow Spell นะครับไล่ Meteor Level 5ทดสอบกับไข่ตัวล่างสุดนะ โอเค ขอถอดของก่อนนะครับ damage เราก็เห็นชัดๆเลยเนาะ225นะครับ จดไว้225เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นใส่การ์ด ใส่ผ้าคลุมใส่การ์ดอันนี้นะครับการ์ด Salamander นะ คุณสมบัติของผ้าคลุมก็ไม่ค่อยมีอะไรหวือหวานะตอนนี้ ไม่ได้มีผลกับ M Attack นะครับ ยกเว้นค่า luck เนาะอาจจะมีนิดนึงแต่น้อยมากประมาณ1หน่วยนะครับถ้ามัน ไปเข้ากับ luck ที่ผมอัพพอดีแล้วเราก็มาดูกัน อันนี้ก็การ์ด Salamander นะครับจาก225ขึ้นเป็น315นะครับโอ้โหเห็นผลค่อนข้างเยอะเลยเนาะ เดี๋ยวผมขอคิดเลขใส่ลงไปด้วยเลยเนาะ ก็คือจากของเดิม225ขึ้นเป็น315เนาะ สูตรก็คือ315หาร225ก็จะได้เปอร์เซ็นต์มา เลขสวยเลยนะ 1.4 เท่านะครับก็คือ 40% ตามที่การ์ดบอกเลยนะ ผมก็จะใส่ไว้อย่างนี้ เพื่อนๆน่าจะเข้าใจนะ 1.4x ก็คือ 1.4 เท่าจากตัวเปล่านะครับ เอาผมเขียนอย่างนี้ดีกว่า โอเค นี่ประมาณนี้ โอเคจากตัวเปล่า ต่อไปผมก็จะ ถอด การ์ด Salamander ออกนะใส่เป็นการ์ด Agav แทน ลองดูครับ อันนี้ก็คือจาก225ขึ้นเป็น240นะครับ ก็เอาไปหารเหมือนเดิม อันนี้มันได้ประมาณ 1.067777 เนาะซึ่งมัน เข้าสูตรยังไงก็ไม่รู้นะมันเลยได้เศษเป็นประมาณนี้ออกมา ผมก็จดไว้240เดี๋ยวต่อไปผมก็จะใส่ทั้ง2อย่างรวมกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ลองดูนะ โอเคครับใส่แล้ว เริ่มเลย นี่ครับก็จาก225เพิ่มมาเป็น339นะ ลองดูว่าประมาณไหน เอาไป เข้าสู่คูณเหมือนเดิม เดี๋ยวมันเท่าไหร่วะตีแป๊บเดียวลืมเฉย โอเค339 339หาร225โอเคได้ 1.0567 นะครับ ซึ่งดูเหมือนว่ามันจะทวีคูณกันเลยนะถ้าเกิดเราใส่2อย่างรวมกันน่ะคือถ้าเกิดมันมีเสื้อมันมีการ์ดที่มันดีกว่านี้ใช่ไหมถ้าเกิดเราเอามาใส่มันน่าจะเห็นผลแบบเยอะมากเลยนะ ไอ้การ์ดที่มันเหมือนโจรที่มันอยู่ใน ดัน Volcano อ่ะอันนั้นก็ ลองดูนะว่าใครจะเงินถึงก็ไปซื้ออันนั้นมาใส่นะแต่ก็เลือกเสื้อที่จะใส่ให้ดีแล้วกันเพราะว่าการ์ดมันแพงมาก339 1.5067 เท่าจากตัวเปล่า ก็ประมาณนี้นะสำหรับทดสอบความแรงของ การ์ดทั้ง2ใบนี้นะเดี๋ยวผมก็จะไป ส่องราคาให้ดูด้วยนะว่ามันราคาประมาณเท่าไหร่บ้างแต่ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคือถ้าตามสูตรอะถ้าเกิดมันทวีคูณจริงๆอะ มันจะได้ประมาณ 1.47 เองมั้งแต่ก็ไม่รู้ทำไมมันความแรงมันขึ้นมาเป็น 1.5 เนาะ อันนี้ผมก็ยังค่อนข้างงงๆกับสูตรอยู่นะแต่ก็เอาเป็นว่าคือถ้าเกิดใส่ ทั้ง2อย่างมันก็จะ ทวีคูณความแรงขึ้นนะครับเป็นการแบบเอาเหมือนแบบเอา 5% อ่ะมาคูณกับ 40% นะมันไม่ใช่เอามาบวกกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวต่อไปผมก็ขอส่องราคาการ์ดทั้ง2ใบให้ดูเลยนะครับว่า มันราคาเท่าไหร่แล้วนะสำหรับตอนนี้ วันเดียวกับที่ผมอัดคลิปเลยนะครับSalamander ลงมาเยอะแล้วนะจริงๆผมก็ซื้อราคานี้แหละ Salamander ตอนนี้ก็คือค่อนข้างถูกแล้วเนาะ นี่ 14M นะครับ ตอนนี้ราคา M ก็ถูกนะซึ่งถ้าตีเป็น เงินบาทก็ไม่ถึงพันแล้วตอนนี้ก็ใคร สนใจก็ลองเอามาใช้ดูนะ การ์ดต่อไปครับการ์ด Agav อันนี้ก็คือคนเริ่มไปล่ากันเยอะแล้วเนาะเพราะว่าแบบนั้นมันก็ drop ถุงมือโอลีนะใช่ไหมที่มันมี Bow Guardian Sword Guardian อะไรนั่นน่ะ คนก็ไปกันเยอะนะครับเริ่ม160อ่ะเริ่มไปล่าแล้วเดี๋ยวนะ โหอันนี้เหลือใบเดียวในตลาดแล้วนะ 10M นะครับ อันเนี้ยเพื่อนๆก็ลองชั่งใจดูแล้วกันว่าไอ้การ์ดตัวเนี้ยมันคุ้มหรือเปล่ากับ 10M ที่ต้องจ่ายไปนะครับสำหรับ 5% นี้ ถ้าเป็นการ์ด top ของส่วนเสื้อนะครับที่อาชีพ Shadow มาใช้นะมันชื่อเนี่ยอันนี้ขายอยู่คนเดียวเลยนะ ต่างกัน5เท่าเลยนะครับตอนนี้ นี่คุณสมบัติก็คือเพิ่ม Attack 10% ด้วยแล้วก็ M Attack 10% นะแต่เงื่อนไขก็คือต้องเป็นสายอาชีพโลเท่านั้น เพื่อนๆก็ลองไปตัดสินใจกันดูนะว่า การ์ดกับ การ์ด Salamander กับการ์ด Agav ใบไหนซื้อมาใส่แล้วน่าจะคุ้มค่ากว่ากันนะครับหรืออาจจะต้องใส่ทั้ง2อย่างนะถ้าเกิดแบบเป็นสายประหยัดซึ่ง ไอการ์ด Agav เนี่ยมันก็คุณสมบัติ เรียกว่าเป็นรองกับการ์ดเบลโลครึ่งหนึ่งอะเนาะแต่ก็คือราคาก็ถูกกว่าเยอะนะเพื่อนๆก็ลอง หามาใส่ดูนะซึ่งมันก็อาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะสำหรับคนที่งบยังไม่มากแล้วก็ต้องการเอามาใส่เก็บเลเวลก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมขอแถมให้อีกนิดนึงนะท้ายคลิปก็คือเดี๋ยวผมใส่ดาบเวทไปด้วยเนาะ ดาบลม เดี๋ยวจะลองตีให้ดูนะครับว่า มันแรงต่างกันขนาดไหนถ้าเกิดใส่อาวุธนะครับ เป็นหมัดมัน damage อาจจะ น้อยไปเนาะไม่ค่อยสะใจ โอ้โห คือ INT ผมน้อยนะ damage ค่อนข้างเบาเลยไหนขอลองตีไอตัวนี้ดิ โหนี่ก็เบาเหมือนกันนะ ไม่เป็นไร เอาตัวนี้แล้วกัน อยู่ข้างบนเสียงมันดังนะครับ อาชีพอื่นเขาก็มา test ด้วย อ่ะ อันนี้ก็คือ เปล่าๆเนาะ ดาบล่ม โอเคครับผมฟันคียังแรงกว่า อ่ะ ก็ประมาณ 500 600 ต้นๆนะ อ่ะ เดี๋ยวผมใส่คู่กันเลยทั้งสองอัน นี่ครับ โอเคก็ขึ้นมาแบบประมาณ 1.5 เท่านะ ตามสูตรเลยนะที่ใส่ 2 อันแล้วเหมือนมันจะทวีคูณกันนะ เพราะว่าเมื่อกี้จาก 500 เป็น 600 อ่ะเอ้ย500 ถึง 600 ก็ขึ้นมาเป็น 800 เลยนะ อ่ะเนี่ยมี 900เนี่ยแบบๆเนี่ย โอเค อ่ะก็ประมาณนี้นะสำหรับการทดสอบการ์ดทั้ง 2 ชนิดนะครับสำหรับเพื่อนๆชาว Shadow Chaser ก็ลองไปตัดสินใจกันดูนะว่า จะหาแบบไหนมาใช้กันดีนะอ่ะก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ